ใหม่ดาวิกาเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนมาดูแม่หยัวกันเพราะล่าสุดนี้ฝันเป็นจริงแม่หยัวยิ่งดูยิ่งสนุกเรตติ้งปังต่อเนื่องกวาดไป 3.34 เรียกว่าเรตติ้งแต่ 3 เกือบทุกตอนเลยจริงๆบอกเลยว่ายิ่งฉายก็ยิ่งปังสำหรับเรื่องแม่หยัวนี้ ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมแอดมินช่องวันดาราอีกแล้วแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปรับชมกันฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามช่องวันดาราเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนแม่หยัวตอนล่าสุดสนุกกันไหม โดย EP ล่าสุดนี้เข้มข้นเวอร์นักแสดงเล่นดีแบบจัดเต็มและตามคาดใหม่ดาวิกาได้กำเนิดลูกชายจนถูกแต่งตั้งเป็นพระอัครมเหสีซึ่งซีนนี้นอกจากความสดใสของใหม่แล้วฉากยังอลังการแบบสุดๆในวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้กวาดเรตติ้งไปได้ 3.34 สำหรับในปัจจุบันนี้ที่มีเทคโนโลยีไปไกลแล้วแต่ละคนก็มีโทรศัพท์มือถือเป็นของตัวเองและในปัจจุบันนี้มีสื่อบันเทิงหลายสื่อให้คุณผู้ชมได้เลือกรับชมกัน แล้วสำหรับเรื่องแม่หยัวที่ได้เรตติ้งมากถึง 3.34 ก็ถือว่าดีมากแล้ว แล้วเพื่อนๆมีข้อสงสัยกันไหมครับว่าละครเรื่องไหนของไทยที่มีเรตติ้งเยอะที่สุดหลายๆคนที่ดูช่องวันดาราอยู่น่าจะเกิดทันกันนะครับในปี 2553 ใครเกิดทันกันบ้างครับและละครเรื่องนั้นก็คือ คู่กรรมที่เล่นโดยเบิร์ดธงชัยกับกมลชนก จากช่อง 7 กวาดเรตติ้งไปได้มากถึง 40 พูดง่ายๆเลยนะครับในช่วงนั้นมีคนดูละครเรื่องนี้ประมาณ 40% ของคนไทยทั้งประเทศเท่านั้นเอง เอาละครับนั่นมันก็อดีตไปแล้วในตอนนั้นที่เทคโนโลยียังไม่แพร่หลายมากเท่าปัจจุบันนี้และยังไม่มีสื่อบันเทิงให้เลือกดูเท่าปัจจุบันนี้ด้วยละครเรื่องคู่กรรมได้ไปมากถึง 40% ก็ไม่ต้องแปลกใจกันเลย เอาละครับเราไปดูทางด้านของใหม่ดาวิกาที่ได้มีการออกมาไลฟ์สด เชิญชวนทุกคนมาดูแม่หยัวกันไปรับชมกันครับ
อุ้ยถอนหายใจ เดี๋ยวนี้ถอนหายใจด้วยอ่ะเป็นหมา5 เดือนที่ถอนหายใจ
เปิดขึ้นเลย
อะไรคะเพราะว่าเชือกตัวนี้มันยานหนูจะมาชวนทุกคนในไลฟ์วันนี้เราดูแม่หยัวด้วยกันนะคะ
ป้าเดินไปเอาให้
อุ้ยไหนไหนไหนเราเอามงแม่หยัวมาใส่สิมง มีมงไหมคะ โอ้เจ็บตรงนี้มากเลยอ่ะมันกัดอ่ะ
ดีแล้วเลือดไม่กระฉูด
ทุกคนใครรอดูแม่หยัวบ้างพิมพ์คำว่ารอ อุ๊ยอันนั้นมันคำว่ารอบนะคะ อันนี้เหรอมันต้องเป็นอีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอลูก
Yeah.
มันก็เป็นอีกอันหนึ่งอ๋อมันไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่เป็นไรค่ะ Hi everyone ทุกคนเปิด
แจงสั่งอะไรมากินกันเปล่าลูก
สั่งค่ะหนูสั่งป๊อปคอร์นมา
โอเค
ป๊อปคอร์นเหมือนรอบก่อนหรือเปล่า
ใช่
โอ้ลดไซส์ได้ไหม เสียดาย
อ๋อเหรอหนูก็กลับไปกินบ้านก็ได้ถ้าหนูเสียดาย
โมแบบสอง
นั่นแหละ
<laughs> คุณแม่พี่เบิ้ลป่ะ เรียกว่าเพื่อนเรียกว่าพี่สาวก็ได้นะคะพี่สาวพี่เบิ้ล
ให้ประกอบไหมจ๊ะ ไม่ต้องใช่ไหม
เก็บเลยลูกเก็บเลยครับเก็บเลยครับขอบคุณครับ พี่อยากได้เสื้อมากๆเลยอะแต่ว่ามันต้องขึ้นไปห้องนอนอะต้องให้แบบหรือว่าตรงที่ซักผ้ามีเสื้อตัวไหนว่างไหม ถามนะแป๊ว ถามนะแป๊วให้หน่อยลูก ทุกคนฝากดูด้วยนะคะดูแม่หยัวแม่หยัวจะมาภายใน อีก1 ชั่วโมงครึ่งแม่หยัวจะมาแล้วรีบกลับบ้านกันทุกคนรีบกลับบ้านรีบกลับบ้านไปดูแม่หยัวกันทุกคนคืนนี้แม่หยัว แม่หยัวจะอะไรคะ แม่หยัวจะถวายตัวค่ะจะพับเป็ด แต่แพนวลไม่กัดแม่ใช่ไหมลูกแต่คนอื่นกัดแม่ อุ๊ยแม่หยัวมาแล้วแม่หยัวมาแล้ว ทุกคนลองทำท่าพับเป็ดดูนะใครทำได้บอกนะคะ ใครทำท่าพับเป็ดได้บอกพี่ใหม่นะ เพราะว่า บางคนก็ทำได้บางคนก็ทำไม่ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่ว่าแบบใครทำได้แต่บางคนก็ทำไม่ได้จริงๆ หนูทำได้อะเก่งมากค่ะเก่งมาก รอดูแม่อยู่อ่ะกลัวดูแม่อยู่อ่ะเลย อุ้ยเก่งมากลูกเอามาจากไหนที่ซักผ้าใช่ปะ เก่งมาก
ยังไม่ได้ซักนะ รอเล่น
ตลกจังเลยอ่ะ ทำอะไรตัดคลิปเหรอ
สีดำมงคลไหมนะวันนั้น
ตัดคลิปอะไรอ่ะ
พูดเลยครับ
ฟุตเทจ
กุชชี่
อ๋อเออ แต่ลูกค้าไม่ได้บีบนะคะ ลูกค้าไม่มีบีบเลยมันเป็นเหมือนแบบไม่ต้องส่งพรูฟด้วย
อืม
ก็เลยสบายอาจจะสบายนิดหน่อยแต่ไม่ได้สบายมากก็
พูดเปล่า
ก็คือไม่สบายอยู่ดีแหละค่ะทุกอย่างที่เป็นงานมันก็จะมีความยากมันไม่มีคำว่าสบายสบาย การทำงานมีแต่ความ ลำบาก ถ้า เราไม่ enjoy นะคะแต่ถ้าเรา enjoy ยากขนาดไหนก็ทำเพราะว่า อุ๊ยสลินเพราะว่าเหมือนพี่ใหม่ เหนื่อยขนาดไหนแต่พอรักมันก็จะทำต่อไปเรื่อยๆเหมือนที่เรารักการถ่ายแม่อยู่อะนะคะแม่คะ
บะหมี่หมูแดงนี้เหรอนะแก้ว
จ้ะ
ได้เลย
แล้วหนูพวกหนูไม่กินกันเหรอ หนูกินมาแล้วเหรอ
ได้ค่ะ
สั่งบะหมี่มากินกัน
เอาไหมแม่อยากกินไหมเดี๋ยวหนูสั่งบะหมี่ให้
สั่งมา สั่งบะหมี่มากิน
ได้นะไปหยิบโทรศัพท์ตรงนั้นมาหน่อยมันชาร์จแบตเอามาตรงนี้ น้องเลียมน้องเลียมน้องเลียม นี่ค่ะคนนี้ชื่อน้องเลียมนะคะทุกคนคนนี้เป็นหมาของแม่หยัวเองนะคะ องครักษ์ ดุด้วยวางเลยค่ะเดี๋ยวน้องใหม่เองนี่ให้จัดการให้
ดุน้องเรียมดุลูก
น้องเลียมน่ารักค่ะนะแป๊ว
นาเบลค่ะพรุ่งนี้นาเบลต้องฝากพี่มาเปาพาไปซักใช่ไหมคะ
แต่ทำไมเขาดุ
ผ้าอะไรอ่ะ
พี่มาเปา
โอ้ไปหลายวันแล้ว
เอา อ๋อก็คือไปเอาเฉย
ใช่ใช่ใช่
น้าแป๊วน้าแป๊วแฟนคลับถามว่า แชร์วิธีลดน้ำหนักหน่อยลดน้ำหนักของน้าแป๊วคืออะไรคะ
กินข้าวเย็น
ไม่กินข้าวเย็นค่ะของน้องโน่คืออะไรคะ
ใช่ไม่กินข้าวเยอะเหมือนกัน
ไม่กินข้าวเย็นเหมือนกัน
กินมื้อเดียวเที่ยงมื้อเดียว
กินสองมื้อ
กินกิน ไม่กินข้าวเย็นดีกว่า
กินสองมื้อ
น้องแจง
ไม่ใช่ไม่กินคือกินแต่ว่า
ๆต้องไม่กินขนมหวาน
ไม่กินของ
น้องแจงบอกว่าไม่กินขนมหวานนะคะ
โอ้โห
สำหรับพี่ใหม่ก็คือ
กินหมา เฮ้ย
กิน
ผอมแล้วกินได้
โอเคจบค่ะ
กิน ที่ไม่กินข้าวกินแต่อย่างอื่น
มีคนมามีคนมา
หยุดเอ๊ะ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 
มีคนมามีคนมาเดี๋ยววันนี้จะมาทำท่าพับเป็ดโชว์ มีใครจะถามอีกไหม
ถามค่ะ
เอ๊ะ
เมงกะลาบาอายันชิเตเบอร์มา 230,000 คนที่ดูอยู่มีใครจะถามอะไรไหมคะ
โอ้ไอแป้งนี่เอง
วิสวัสดีค่ะสวยเป้าอ่ะอยากได้อ่ะ
เอาแล้ว
ของเด็กขโมยซะเลย
เอามา
แบรนด์อะไรอ่ะอ๋อ
อ่านว่าอะไร
นั่งตั้งนานก็ยังหาไม่ได้ หยุด
ของใครบ้างของพี่เบิ้ลกับของพี่ห่วง
แป้งจิ
แป้งจี
ของพี่แป้งหมดเลยเหรอ
ของไบเบิลกับแป้งจิ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
แต่ของแป้งจะนี่หน่อยนะ มานี่
แสนไฮแสนอุ๊ยมีคนดู260,000แล้วอ่ะ
เลิศ
ทุกคน
2.6 ล้านเปล่าดูผิดตัวเปล่า
22 ล้าน26 ล้าน
โอ้ยอยากสงสัย
น้องพันอะไรคะหมายถึงหนูน้องใหม่เหรอคะ ใหม่อายุ17ส่งได้ไหมส่งได้จ้าส่งมาเลยจ้า เดี๋ยวคง18แล้วเนาะเพราะว่าบางทีมันถ้า18มันจะดีกว่าเวลาเล่นแบบ
ก็ว่าเอาเด็กไปนอนไหมจะได้นอนเยอะ
ฉากผู้ใหญ่ ที่จริงหนูว่าควรจะให้น้องเขาไปนอนเพราะว่า
เออมา
ทุกคนหมาต้องนอนวันละ15ชั่วโมงนะคะ
โอ้ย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 กำลังเกิดการฆาตกรรม
เฮ้ย 2.9 2.9 แล้วว่ะทำไมคนดูเยอะจังเลยอ่ะ
ยำ
เยอะผิดปกติอ่ะ
สู้ไม่ได้ว่ะ
ว้ายตายแล้วกรีดด้วยอ่ะวันนี้เลยเมื่อกี้ตรงนี้เมื่อกี้ตรงนี้วันนี้เอาวันนี้เร็ว
เธอทำไมกรีดกราร์ด
โอ้ย300,000คนดูแล้ว300,000คนดูแล้วเมื่อกี้สิกรีดเลยกรีด
โชว์เรียมหน่อยโชว์เรียมหน่อย
ว้า อุ้ยดูดิ
อุ้ย
แค่ เรียมไม่นะ
ปัดเนี่ยหอมหมดเลยนะเนี่ย
เรียม
ทำไมเขาเหมือนโดนไฟช็อตอย่างนั้นเนาะ
ไม่เมื่อกี้เรียมจะกัดพี่ใหม่อ่ะดูนะ
เรียม เรียม ไม่นะ
เฮ้ยนะแป๊วกำลังสนุกเลยอ่ะ
ดูระแวงปอมอุ้ยขอโทษ
อะไรนะ
ทีโดนขู่
นะแป๊วหนูกลัว
หนูอย่าไว้ใจ หนูอย่าไว้ใจเรียมนะจะบอกให้
นะแป๊วหนูกลัว
เรียมไม่จาก
เอาจริงนะ
เรียมไม่จากจากแพร
หนูกลัว
เอา
แพรไปไหน
แพรอยู่นี่ค่ะแพรน่ารักอะ
เอาจริงนะน่ะ
หนูก็ไม่กล้าหอมอ่ะ
อะ
พี่น้ำทักได้นะแพรน่ะ
เอายัง
ไหน เนี่ยอันนี้เมื่อกี้แพรเห่าแล้วแบบหนูเดินหนูนั่งลงนั่งลงอ่ะหนูนั่งหนูนั่งลงแล้วเขาเดินมาหาแล้วหนูทักเขาเฉยๆต้องเรียกชื่อเขา
มันมองหน้า
เออ
เขาเดินมาหาหนู เขาเดินมาหาหนูหนูก็บอกเฉยๆ
อุ้ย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  ขู่แล้วขู่แล้ว
ทักทายเขาได้
สนุกมาก ว้าย จริงนะ
งับนะสมัยอะงับ
น้ำหน้าตึง
อืม แล้วฟันยิ่งแหลมนะ
ฟันคมมาก
อืม
ลูกแม่ ทำไมถึงดื้อขนาดนี้แล้วล่ะคะฮะเป็น5 เดือนที่ดุมากเลยนะเราอ่ะอุ้ยฟันเต็มขนเต็มปากเลยลูกระวังหายใจไม่ออก สิงโตสิงโตสิงโตไปละ น้องใหม่ระวังนะทุกคนบอกให้ระวัง
เรียมเรียม
อ่ะพี่เบิ้ลอ๋อพี่เบิ้ลกำลังมา
เอออีกแล้ว
เอาเดี๋ยวบอก
อีกแล้ว
ได้นะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อย่าลืมดูแม่หยัวกันนะดูแบบสดเลยนะเพราะว่าถ้าดูแบบสดอ่ะพี่ใหม่อาจจะได้เรตติ้งแต่ถ้าสมมติดูย้อนหลังอ่ะแม่หยัวไม่ได้เรตติ้งนะคะแล้วตอนนี้ถ้าได้เรตติ้งเยอะๆแม่หยัวจะได้มีซีรีส์เรื่องใหม่เร็วๆง่ายๆเลย ถ้าเรตติ้งดีแม่หยัวจะได้มีซีรีส์พี่ใหม่จะได้มีซีรีส์ถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันเร็วดูกันแบบไม่ต้องพักไปเป็นปี ดูกันทางช่องวัน31นะคะดูสดเลยนะจ๊ะ แม่ดุจังค่ะฮะ จินดา บางร้องบางเล่นคนค่ะดู real time ได้ทางช่องวันนะคะอีกชั่วโมงครึ่งแม่หยัวจะมาแล้ววันนี้วันพุธมีแม่หยัวพรุ่งนี้วันพฤหัสก็มีแม่หยัวอีกค่ะแล้วก็ ดูย้อนหลังได้นะคะทางแอป พูดไม่ได้
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
บัวดอง
เนี่ย เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เสียงเข้าเลยเหรอ
พี่ต้องดิวกับพี่แจงทุกวันที่เขาจะแบบมีความหวังดีแต่เขาจะไม่มีเครื่องกรองคือพี่แจงเขาเป็นคนไม่มีเครื่องกรอง เฮ้ย อีกชั่วโมงเดียว
แป๊วไปไหนไม่รู้
โอ้น้าแป๊วไปไหนคะ อ๋อเอาหมาไปเก็บค่ะแม่ หรือน้าแป๊วไปอาบน้ำแล้ว พรุ่งนี้พี่ใหม่มีไปถ่ายรายการ กับพี่ฟิล์ม แล้วพี่ใหม่ก็มีไป ไปไหนล่ะไปเมืองละโวไงเพราะว่าพี่ใหม่พรุ่งนี้มีแม่หยัวเราก็ต้องดูแม่หยัวกัน พี่เอรอดูแม่หยัวขอบคุณนะคะ พี่เอสวัสดีครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าได้กินป๊อปคอร์นวันนี้ ไม่ดูหนังก็สั่งป๊อปคอร์นกินได้เพราะว่าเราจะดูแม่หยัวที่บ้านนะคะ วันนี้ขอให้มันนานกว่า40นาทีเนาะ แม่หยัวครั้งที่แล้ว40นาทีมันแบบน้อยไป
อืมแป๊บเดียวจบ
มันต้องสักประมาณแบบ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงแม่ก็เหนื่อย
หนังใหญ่
แม่ก็เหนื่อยถ่ายนะลูกนะเอาแค่ชั่วโมงเดียวก็ได้
เขาไม่ slow ภาพนะเว้ย
อะไรนะ
ไม่ slow ภาพเอา40 นาทีมา slow
สองชั่วโมงมันได้
เรื่อง
จริงๆพี่
เอาจริงๆอ่ะ ถ้าสมมติเขาตัด ถ้าเขาไม่ตัดทิ้งช่วงที่แม่แบบตายเงี้ย น่าจะได้อีกหลายชั่วโมงแต่เขาต้องตัดเพราะแม่หยัวชอบปรือ
หรือ
นั่งปรือ นั่งปรืออยู่แม่หยัวนั่งปรือ วันเนี้ยทุกคนพี่ใหม่อ่ะ
พี่ใหม่อ่ะ
มีช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าแม่ที่บ้านใช่ปะหน้าใหม่เนี่ยที่บ้าน แล้วก็เป็นช่างแต่งหน้าแก๊งเด็กหมดเลย แล้วก็พูดถึง นางชฎา
อืม
พูดถึง
พี่มา
พี่มากไม่ว่าพูดถึงนู่นเลย กุหลาบร้ายของนายตะวัน
มา
เอาแบบมันจะหมด
เธอ
เบิ้ล
เธอมานี่หน่อย
เฮ้ยคนไหนไลฟ์
อุ้ยทำไมวันนี้สวยจังเลยอ่ะ มาดูดิ
อ๋อสวัสดีค่ะทุกคน
อุ้ยวันนี้สวยมากเลยอ่ะ ไม่อยู่ในกล้องหรอก
อ๋อ
หนีหนีหนีสวยมากก็ต้องหนี
ติดตามได้นะคะ M M A B W เหรอ
พอค่ะไม่ให้ขายของค่ะไม่ได้ค่ะ วันนี้สวยมากเลยอ่ะ
นี่สะกดอะไร MAU เหรอ
อะไรนะ
เมื่อกี้
น้องชื่อมาเบลป่ะคะ
M A B เมเบิลค่ะเมเบิล
อ๋อเมเบิลอ๋อพี่เรียกผิดมาตลอดเลย
ฮะ ใช่เพิ่งกินมา
หนู ชอบใส่ เสื้ออย่างนี้จริงๆอุ้ยถ้าใครแต่งหน้าให้วันนี้สวยอ่ะ
ใช่ พี่ชื่อจ๋าจ๋าหรือเปล่า
อุ้ยแต่งหน้าสวยมาก
อ๋อ
แล้วพี่ไม่ชวนหรอไม่ชมเลย
สวยพี่ใหม่สวยตลอดอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ
ทำไมชมไม่มองหน้า
อ๋อมองมอง
เขินไงเขินความสวย
เขินเหรอ หอมแก้มให้หน่อย
ไม่โดนเหรอ
หอมอากาศไงหอมบลูทูธ
ออกบลูทูธเฮ้ยโควิดมันหายแล้ว
อ๋อ
ทุกคนว่าพี่เบิ้ลกล้าหอมแก้มพี่ใหม่ปะ
<laughs>
ทุกคน
น้องก็ทำ challenge สิ แล้วส่งปลาวาฬมา
เนี่ยทุกคนบอกไม่กล้าหมดเลยอะรู้ได้ไงอะ ที่มันเขาไม่ชอบ เขารอหาเขารออยู่เขารอจะเจอคนที่ใช่
จนที่เอ้ยน้ำในกระเป๋านะคะ
ในเวลาที่
ไม่ใช่
หนูของน้องกลับไปด้วย
ใช่
ในเวลาอีกนาน ทุกคนพี่ใหม่ไลฟ์กี่เนี่ยไปทุกคนมันใกล้เวลาแล้วเราไปดูอุ๊ยไปทุกคนเราไปดูแม่หยัวกันแม่หยัวมาแล้ว
หรือว่าเอาแค่นั้นก็พอนะ
แม่หยัวมาแล้วทุกคนไปเร็วไปดูแม่หยัวกันครับแม่หยัวมาแล้วฝากแม่หยัวด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย
เอาละครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถพูดคุยกันและแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแอดมินขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามช่องวัน Dara เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับขอบคุณครับ